ถ้าจะไปพัตต์กรีนเร็ว พี่จะต้องปรับตัวยังไงบ้าง
เจอปัญหาละ Face Angle ยังเปิดอยู่ครับ
โอเค ถ้าเกิดว่าพี่ตั้งโจทย์ว่าพี่จะไปเล่นกอล์ฟ Augusta National ขึ้นมา
<laughs>
<laughs> หวังสูง คือโอเคเรารู้อยู่ว่ามาสเตอร์ทุกปี หนึ่งในปัจจัยความท้าทายก็คือกรีนที่ค่อนข้างท้าทายมาก
ใช่ครับกรีนค่อนข้างเร็วเรียบ
โอ้โห สิบสอง สิบสาม นะ ใน Stimpmeter ถ้าจะไปพัตต์กรีนเร็ว
ใช่
พี่จะต้องปรับตัวยังไงบ้าง พี่ถึงจะพัตต์ได้ดีขึ้นวันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการฟิตพัตเตอร์ตัวนี้เนี่ยช่วยดูได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เครื่องนี้ชื่อว่าเครื่อง Quintic นะครับ อันเนี้ยจะจับได้หมดเลยทั้ง
อืม
Club Data และก็ Ball Data
อืม
Quintic นะครับ
อืม
จะใส่แค่สติกเกอร์ สอง จุด ในส่วนของ Quintic อะครับจะอ่านในเรื่องของการ
ครับ
roll ของลูกกอล์ฟด้วย
อือฮึ
ทีเนี้ยเขาเลยดีไซน์มาให้เป็นจุดอย่างนี้ จะอ่านการ roll ว่ามี forward spin มี back spin มี side spin ทางไหนบ้าง
ต้องตั้งให้พอดีมุมกล้องด้วย
ใช่เราต้องตั้งตัว L อย่างเงี้ยครับ ให้เข้ากับมุมกล้อง
โอเคครับผมได้ครับ
ตอนนี้นะครับเราจะดูเรื่องของ Club Data ก่อน
อืม
Club Data ตอนนี้หน้าพัตเตอร์ของพี่เจตอนนี้เปิดไป สองจุดหนึ่ง องศา
มันเล็กน้องพี่ดูไม่เห็นมาจอใหญ่หน่อยได้ไหม
อ่ะโอเคครับ
อ๋อนี่
ใช่ตรงนี้ครับ
โอเค face face angle สองจุดหนึ่ง คือหน้าพัตเตอร์ณจุด impact เปิดไป
ใช่
สองจุดหนึ่ง องศา โอ้
ใช่ครับ เราอยากเห็นประมาณต่ำกว่าหนึ่งแล้วกัน ถ้าต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยในระยะ
โอเค
สิบ ฟุตยังมีโอกาสพัตต์ลง
จบแสดงว่าพัตต์นี้ไม่ลง
โอเค <laughs> โอเคครับ ต่อไป lie angle
ครับ
พัตเตอร์ของพี่เจ ตอนนี้ toe up
ครับ
ห้า องศา
ครับ
ก็ออกไปทางค่อนข้างเยอะนิดนึง
ค่อนข้างเยอะ
อ่า ใช่ครับ Shaft angle อันนี้จะมี lean forward อยู่ราวๆ สองจุดห้า อันนี้ถือว่าดีครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเรา lean forward ปุ๊บเนี่ย มีโอกาสที่เราจะพัตต์มี forward spin สูง
โอเค
เพราะว่าหนึ่งเลย dynamic loft เราน้อย เหมือนเราตี driver loft น้อยอะครับ
ครับ ครับ
ก็มีโอกาส back spin น้อยลง แต่ใน driver จะเป็น
ครับ
forward spin ละ
ครับ
Attack angle อันนี้ก็สวยครับ heat up ดี
อืม
สองจุดเจ็ด อาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ก็ส่วนมากครับ
อือฮึ
heat up ยังไงก็ดีกว่า heat down เพราะว่าถ้า heat down ปุ๊บมีโอกาสพัตต์ back spin สูง
โดนในมุมที่ไม้กำลังลอยขึ้นกำลังเสยขึ้นนิดนึง
ใช่ ใช่เหมือนเราตี
โอเคคือไม่ต้องตั้ง
อ่าปิงปอง อ่าใช่ครับ
ไม่ต้องตั้งใจเสยอะแต่ว่าให้มันให้มันขึ้นแนวขึ้นโอเค
ใช่ ใช่ครับ โอเค ส่วนนั้นสุดท้าย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลย คือ club twist เนี่ย หมายถึงการบอกว่าเราพัตต์เข้ากลางไม่เข้ากลาง
อืม
ถ้าขึ้นสีน้ำเงินเนี่ย อันนี้คือ robot เลยครับ ก็คือ
Robot
<laughs> ก็คือเข้ากลางสุดๆเลย
แต่ robot เพี้ยนไปทางขวาสององศาเดี๋ยว robot จะเปลี่ยนนิดนึง
<laughs> โอเค
โอเค อันนี้อันนี้เพื่อที่บ้านเข้าใจตรงกันก็คือหมายความว่าถ้าถ้าผมพัตต์โดนตรงกลาง หน้าไม้มันไม่น่าจะส่ายไปไหน
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดลูกบอลมันมาโดนปลายไม้หรือโคนไม้กว่านี้ซ้ายหรือขวามากไปเนี่ยมันก็จะมีการบิดตัว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้อัตราบิดตัวที่ว่านั้นอ่ะคือ
ใน ในทุกไม้กอล์ฟนะครับ ในทุกไม้กอล์ฟเลย ถ้าเราพัตต์ไม่โดนอ่ะถ้าเราตีไม่โดนกลางเนี่ย จะมีการ twist เกิดขึ้น
โอเค
เขาถึงอ่ามันคือค่า gear effect อะครับ
อืมอืมอืม
เราตีโดนปลายหน้าไม้เปิดแต่ลูกมี draw spin
เหตุนี้ไปเกิดกับก้านเราเรียก torque ถูกไหม
อ่า
แต่หน้ากับหน้าไม้เราเรียก club twist
ใช่ครับ
โอเคก็คือการบิดตัวครับ
โอเค ส่วนข้างบนจะเป็นเรื่องของ ball data
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ball data พี่ขอแก้ก่อน
อ่ะ
ในเมื่อผมนึกออกเลยตอนนี้ว่าผมต้องปรับตัวปรับตัวเองยังไงบ้างในเมื่อเขาทักว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมต้องปรับตัวนี้อีกนิดผมขออนุญาตอีกที
Face Angle ยังเปิดอยู่ครับ แต่ลูกแรกเราสองจุดหนึ่ง
อ๋อ
ลูกนี้เหลือ
อ่าฮะ
หนึ่งจุดห้า
lie angle มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ใช่
โอเคทีนี้ตัวนี้มันอาจจะหมายความว่าพัตเตอร์นี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับพี่เต็มที่ก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่ยังพยายามที่จะตั้ง lie angle มันไม่ค่อยพอดีไม่เรียบเท่าไหร่
ครับ
โอเคไม่เป็นไรเป็นปัญหาครั้งต่อไปแล้วกัน
แต่ผมเจอข้อดีของพี่เจอย่างหนึ่ง อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน
ครับ
ในเรื่องของ Face Rotation Face Rotation คืออะไร คือการอ่านค่าว่าเรามีการเปิดปิดพัตเตอร์ขนาดไหน
ครับ
ถ้าเราขึ้นสีเขียวอย่างเงี้ย แสดงว่าอยู่ในอัตรา range ที่ดีมาก
อืม
คือมีการเปิดปิดพัตเตอร์น้อยอะครับ อันนี้ดี
โอเค
เราอาจจะแค่มาจูนในเรื่องของอ่าเปลี่ยนพัตเตอร์สมมุติ ตอนนี้พัตเตอร์ของพี่เจเป็น toe hang
อืม
อาจจะใช้เป็น face balance เพื่อเพิ่มการปิดเข้ามาได้ง่ายขึ้นอีก
โอเค ไอตัวนี้
อ่า
ก็จะดีขึ้น
ใช่ครับ
ใน ball data ที่จะเหมาะกับการพัตต์กรีนเร็ว
โอเคครับ
สิ่งที่เราอยากเห็นคืออะไรครับ
จะอยู่ที่ สอง ตัวนี้ครับ โอเค ให้ดูชัดๆ เราจะดูตรง impact ratio เนี่ยครับ ค่าตรงนี้
อือฮึ
โดยปกติแล้วจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด
อืม
อันนี้จะเหมาะกับกรีน speed ธรรมดา
ธรรมดารู้สึก stroke ที่แล้วประมาณ
อ่า
หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้หนึ่งจุดหกหก
ใช่ครับ ใช่ครับ หนึ่งจุดหกหก อันเนี้ยถ้าพัตต์กรีนเร็วค่อนข้างดีครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย ลูกกอล์ฟจะเดินทางช้าลง
อือฮึ
Impact Ratio คืออะไรก่อน เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนครับ Impact Ratio เหมือน Smash Factor ใน TrackMan
อืม อืม
ถ้า Driver ใน TrackMan hit เต็มก็คือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ก็คือ Smash ออกไปดี
เดี๋ยวนะทีนี้เราเราคุยเทคนิคเพราะฉะนั้นคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เราต้องเอาเวอร์ชันสั้นขยายความความเร็วของลูกกอล์ฟที่พุ่งออกไป หารด้วย
club speed
ความเร็วของหัวไม้
ใช่ครับ
ณจุดปะทะจะได้อัตราเป็น perfect คือประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ เพราะความเร็วบอลจะสูงกว่าความเร็วไม้กอล์ฟอยู่แล้ว
ใช่
อ่านั่นคือ ratio ที่เราพูดถึง ลักษณะเดียวกัน แต่สำหรับพัตเตอร์เราต้องการเห็นต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด
ถ้าโดยปกติครับประมาณ
สำหรับกรีนเร็ว
หนึ่งจุดเจ็ด แต่ถ้ากรีนเร็วเรา drop มาได้ก็ดี เพราะว่า
อืม
แสดงว่าเราใช้ club speed เท่าเดิมแต่ลูกกอล์ฟเดินทางช้าลง
โอเค เพราะฉะนั้น stroke ที่พี่พัตต์เมื่อกี้นี้ไปพัตต์บนกรีนเร็วถือว่าโอเค
ใช่ดีมากเลยครับ
อ่า
อ่าแล้วก็จะมีค่าหนึ่งที่บอกว่าทำไมบางที smash factor เราสูง impact ratio เราสูง
ครับ ครับ
ให้เรามาดูตรงนี้ครับ Pre impact acceleration
การเร่งก่อนเข้าปะทะ
ถูกต้องครับ
ครับ ถ้าเรากระแทก ตรงนี้ตัวเลขน่าจะสูง
ใช่ครับ จะประมาณแบบ สามจุดสี่ ไมล์ถึง ห้า ไมล์อะไรขึ้นไปเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โห
อย่างของพี่เจล่าสุดก็คือ หนึ่งจุดแปด ไมล์
ครับ
อันเนี้ยยัง accelerating นิดนิดอันเนี้ยยังโอเคครับ
อ่า
อย่างเนี้ยยังโอเค ส่วนมากที่จะมาเจอนะครับ จะเป็น accelerating เกิน สามจุดห้า หมดเลย
แสดงว่าพี่ไปเจอกรีนเร็ว พี่ถ้าธรรมชาติพี่คือ stroke อย่างนี้ เจอกรีนเร็วพี่น่าจะพัตต์โอเค
ใช่ครับ
แต่เจอกรีนช้าเนี่ยจะมีปัญหา คือคุยมาตั้งนานเนี่ย เอาเป็นว่างี้เวอร์ชั่นเข้าใจง่ายๆ ที่เนื้อหาที่เราตั้งใจคุย คือถ้าเราจะไปพัตต์กรีนเร็ว สิ่งที่นักกอล์ฟควรจะปฏิบัติ คือไม่กระแทก
ใช่ครับ
ถูกไหมครับภาษาทั่วไปคือไม่กระแทกบอล
ใช่
พัตต์ให้อัตราเร่งเป็นอัตรายังมีเร่งอยู่แต่ค่อนข้างน้อย
ใช่
แล้วก็ถ้ามาวัดที่เครื่อง Quintech ตัวเลขที่จะเห็นก็คืออยากเห็นตัวเลขนี้ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด
ใช่ครับ ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เห็นเป็น หนึ่งจุดหกห้า เนี่ยผมว่ากำลังสวยเลย หนึ่งจุดหกห้า
โอเคโอ้โห
เนี่ยสวยมาก
หนึ่งจุดหกหก คุณจะให้ผมอีกสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ไม่ได้ ผมจะได้สวยมาก
<laughs>
ถ้าเกิดว่าโจทย์ตรงกันข้ามคือจะฝึกเพื่อไปเล่นกรีนที่ฝืดฝืดก็ต้อง stroke อาจจะต้อง stroke อีกแบบ
ใช่ครับ
ถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
หรืออาจจะหาพัตเตอร์ที่หน้าแข็งขึ้นเพื่อให้อ่า impact ratio ดันขึ้นอีก
อืม โอเค โอเค เพราะถ้าพัตเตอร์หน้ามันมันนุ่ม มันก็จะออกไปนุ่ม
ใช่ครับ
ถ้าพัตเตอร์หน้าแข็งมันจะออกไป hot กว่านี้
ใช่ครับ
เอาแล้วนี่ไง และนี่คือที่มาครับว่าทำไมบางทีนะครับ เราปรับที่ตัวเรา เราปรับที่ stroke เราปรับที่อุปกรณ์ แล้วเราต้องมาอยู่กับเขาเนี่ย จนกว่าเราจะหา solution ได้คือทีม support ทีม mechanic กับทีมนักกีฬาเนี่ยต้อง work ด้วยกัน
ครับ
แล้วเราก็จะได้ combination ที่ perfect โดยเฉพาะยิ่งกอล์ฟเปลี่ยนสนามตลอดเวลา
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่พี่ไปเล่นออกัสตาพี่ไม่ต้องปรับอะไรมากแล้ว ปรับแค่เรื่อง
Face angle นิดหน่อยใช่
อย่าให้ หน้าไม้เปิดเกินไป stroke ประมาณนี้โอเค
ใช่ครับ
กรีนเร็วเล่นเป็นแล้ว